จริงๆในแง่ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเรื่องการปฏิบัติธรรมมันไม่มีเพศอยู่แล้วไม่ว่าจะชายหรือหญิงหรือคนชาติเชื้อไหนศาสนาอะไรการปฏิบัติธรรมมันมีหนทางเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นสิทธิในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีเพศมันเท่าเทียมกัน แต่ในแง่บทบาทในพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์ท่านก็บัญญัติไว้ชัดเจนแล้วนะคะที่จะให้บทบาทแก่สงฆ์นะสงฆ์นะกับเพศชายนะในการดูแลพระศาสนาส่วนผู้หญิงมีบทบาทในการสนับสนุนเกื้อกูลหมู่สงฆ์นะคะแต่ในแง่การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีสตรีไม่มีบุรุษนะคะเพราะว่าทุกๆชีวิตเรามีโอกาสนั้นในการปฏิบัติธรรมแล้วก็มีโอกาสในการบรรลุธรรมที่เท่าเทียมกันค่ะ
ในแง่ ประเพณีหรืออย่างเถรวาทเราก็จะเห็นชัดว่าผู้หญิงยังไม่สามารถที่จะบวช เป็นสามเณรีภิกษุณีได้ แต่สำหรับในหมู่บ้านพลัมเราเป็นสายมหายานโดยเฉพาะหลวงปู่ติณชันท่านมีความชัดเจนมากที่เห็นความเป็นพุทธะในทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะก็จะมีโอกาสเข้ามาฝึกปฏิบัติด้วยกันได้ที่หมู่บ้านพลัมก็เราก็จะมีวัดของฝั่งผู้หญิงวัดของฝั่งผู้ชาย แล้วโดยจริงๆแล้วโดยตัวเลขส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงก็จะเข้าวัดมากกว่าจะมาฝึกปฏิบัติมากกว่า แล้วก็มาบวชมากกว่า
เสถียรธรรมสถานเนี่ยเป็นเหมือน ชุมชนเล็กๆ เป็นชุมชนเล็กๆ ที่คุณยายจ๋าจะบอกว่าเป็นชุมชนแห่งธรรม เป็นสวนธรรม โดยใช้ธรรมะในการนำ ด้วยท่านเป็นผู้หญิงด้วย และท่านก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยยังมีโอกาสน้อย ถ้าเทียบกับคุณผู้ชายนะเนี่ยคุณแม่ก็เลยอยากทำให้ ให้คนเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมได้ ผู้หญิงสามารถที่จะบรรลุได้ ผู้หญิงสามารถที่จะใช้ งานเป็นฐานของการภาวนา อย่างเช่นที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านสอน
ถ้าพูดถึงการสืบทอดพุทธศาสนาหลายคนก็อาจจะนึกถึงพระสงฆ์นะคะในการเป็นผู้ที่ให้คำเทศน์หรือว่าอธิบายธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนแต่จริงๆแล้วศาสนาที่ดำรงอยู่ได้ในทุกวันนี้มีการผลักดันขับเคลื่อนเกื้อหนุนจากกลุ่มคนที่หลากหลายค่ะหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มสตรีนะคะรายการทำอะไรก็ธรรมวันนี้นะคะจะชวนคุณผู้ชมค่ะไปทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะกับบทบาทการทำงานของพวกเขาทั้งในมิติของการเป็นอาสาเพื่อที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนาและในมิติของการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของพวกเขาด้วยค่ะ ซึ่งที่น่าแปลกมากๆนะคะ ก็คือเนิ่นนานการมาค่ะกำลังหลักในการสื่อสารธรรมะของสตรีเหล่านี้ ก็ได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็ตั้งใจสืบสานปณิธานคำสอนของท่านพุทธทาสค่ะ
ด้วยธรรมชาติของของเพศก็ได้นะเพศหญิงเนี่ยความที่เราใช้คำว่าละมุนหรือยังไงความละมุนความนุ่มนวลความเอาใจใส่และความเป็นแม่เนี่ยคำว่าแม่นี่มันมันมันให้ความหมายชัดเจน ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านเล่าไว้ว่าท่านยังเคยคิดเลยว่า ถ้าในตอนที่คุณแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านมีความรู้ทางธรรมมากกว่านี้เนี่ยท่านคงมีโอกาสได้สอนให้คุณแม่มีโอกาสปฏิบัติได้มากกว่านี้ นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการเกิดขึ้นของธรรมมาตานะคะเหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็คือท่านก็ต้องการส่งเสริม การปฏิบัติธรรมของสตรีนะเพื่อให้สตรีนะคะมีพื้นที่นะที่ใช้สามารถปฏิบัติธรรมได้สูงสุดตามศักยภาพของบุคคลนั้นๆของสตรีท่านนั้นๆ ธรรมมาตานี่เป็นชื่อที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านตั้ง นั่นว่าธรรมมาตาเนี่ยโดยความหมายคือมีธรรมเป็นแม่แล้วก็มีแม่เป็นธรรม ท่านให้ความหมายว่ามีธรรมเป็นแม่หมายความว่าจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับเพศมารดาด้วยพระธรรมแล้วก็ให้เพศมารดาคนนั้นออกไปสร้างบุตรทางจิตวิญญาณคนใหม่ๆด้วยพระธรรมเหมือนกัน
นั้นในการปฏิบัติธรรมตอนแรกของคุณแม่เนี่ยก็ได้อาศัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอาจารย์พุทธทาสนะคะท่านก็เมตตาเพราะว่าคุณแม่ไป ไปพบท่านน่าจะเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงรุ่นสุดท้ายของของท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็หลวงหลวงพ่อก็ให้คุณแม่รัญจวน มาช่วยในการอบรมอานาปานสติ ก็เริ่มมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วนี่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้คุณแม่จะไม่อยู่แล้วค่ะอย่างเช่นถ้าเราเคยอบรมอานาปานสติ ในวันทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เรายังทำได้เป็นปกติเราเคยบวชพุทธสาวิกาหรือบวชแม่ชีศีลสิบเนี่ยทุกเดือนเราก็ยังทำได้ทุกเดือน
จริงๆแล้วคนเราตอนนี้ไปมุ่งแต่ เอาให้อยู่รอดเรื่องเงินเรื่องเงินเดือนเรื่องเอาชีวิตเอาแค่ survive อยู่แค่นี้ไม่พอแต่เรื่องทางจิตวิญญาณมันต้องเป็นตัวนำอย่าให้วัตถุมาเป็นตัวนำของจิตใจ เราต้องเอาจิตวิญญาณของเราเป็นตัวนำแล้วมันก็จะไปได้แต่ถ้าคุณเอาวัตถุเป็นตัวนำมันไม่มีวันพอ มันไม่มีวันจบ แม่ชีก็จะเน้นไปที่เบื้องต้นซะมากกว่า เพราะว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเยอะมาก เราก็เคยผ่านชีวิตอย่างนี้มาก่อน ว่าทำงานหนักมันเป็นยังไง ทำงานกับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไง ครอบครัวเป็นแบบไหน อะไรเป็นแบบไหน ลูกสามารถพาคุณแม่มาปฏิบัติด้วยกันได้ แล้วก็มีผู้ชาย เราสามารถเปิดรับผู้ชายเข้ามาปฏิบัติด้วย ก็มีกลุ่มผู้ชายบ้าง อาจจะเล็กน้อยไม่ถึงสิบคนอะไรเงี้ยในแต่ละคอร์สเงี้ย
พุทธศาสนามันเป็นวิถีชีวิต อืม แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้จริง ปฏิบัติได้จริง โดยเฉพาะการฝึกสติ ก็คือการฝึกให้เรามีความตระหนักรู้ และนี่คือสิ่งที่ พี่น้องชาวโลกทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวโลกได้นำไปใช้ในที่ทำงานในครอบครัวในวิชาชีพของตัวเอง เข้าไปประยุกต์ใช้ในแต่ละวัน ซึ่งเราก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็แพร่หลายไปในตะวันตกมากมายนะคะ เพราะว่ามันมันทำให้เกิด การทำงานที่ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพ แต่มันมีความสุข มันมีความพร้อมเพรียงสามัคคี แล้วมันก็เป็นเป็นเป็นแหล่งของความสุขทั้งทางกายและทางใจ
โดยส่วนตัวมีความเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สร้างหลักชีวิตแล้วก็หลักใจให้กับผู้หญิงจำนวนมาก ส่วนใหญ่เนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะต้องออกไปทำงานก็ดี หรือแม้ว่าบางคนออกไปแล้วก็จะไปอยู่วัดเลยก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีหลักอันหนึ่งที่ว่าเขารู้แล้วว่าเขามีที่พึ่ง เขารู้แล้วว่าถ้าเมื่อเมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเขาต้องเผชิญความทุกข์หนักหนา เขารู้แล้วว่ามันมีคำตอบอะไรบางอย่างที่จะพาเขาออกจากจุดนั้นได้ แม้จะเป็นโครงการสั้นๆ แต่อย่างน้อยมันก็ได้สร้างความรู้สึกปลอดภัยและเป็นที่พึ่งภายในให้กับผู้หญิงให้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
เป็นคอร์สหนึ่งเดือนที่ได้รับความรู้เยอะมากทั้งในด้านการปฏิบัติ คุณแม่ชีและพระอาจารย์จะสอนหลักธรรมะต่างๆ ให้เราได้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น รวมถึงการมีกัลยาณมิตรนะคะ ก็คือเพื่อนผู้เข้าร่วมปฏิบัติด้วยกันนะคะ หรือเพื่อนธรรมที่เกิดคอยช่วยเราทุกอย่างนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้มแข็งในโลกนี้มากขึ้น เราเข้มแข็งกับสภาวะที่เราไปเจอในชีวิตจริงมากขึ้น เพราะว่ามีเพื่อนที่เจอความทุกข์เหมือนกันกับเรา มีคนที่ให้กำลังใจเราไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันเลยค่ะ เหมือนทุกก้าวที่เดินขึ้นหลังจากเข้าโครงการเนี้ยค่ะ มันหนักแน่นมั่นคงขึ้นนะคะ
ความประทับใจคืองานที่เราทำมันเป็นประโยชน์ ทั้งกับตัวเราและก็กับคนที่มาเข้าคอร์สกับเรา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นประโยชน์ หลาย ๆ ครั้งที่เราทำงานแล้วเราอาจจะมีแรงแล้วรู้สึกเราอยากทำต่อคือเราเห็นประโยชน์จากสิ่งที่เราทำการที่เราเห็นคนอื่นเขาเติบโตได้รับประโยชน์ มีการเปลี่ยนแปลง มันก็นำมาซึ่งความสุข เห็นเขาแล้วมันก็ชื่นใจ เห็นเขาแล้วเราก็รู้สึกแบบยินดีไปกับเขา
ก็จะมองว่ามัน มันเป็นสายทานที่ต่อเนื่องกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ได้ได้ถูกบ่มเพาะมา ตั้งแต่จาก ที่สวนโมกชายาไปจนถึงหมู่บ้านพลัม <laughs> รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกระลึกระลึกรู้บุญคุณมากที่ทุกอย่างได้พาให้เราได้ไปสวนโมกตอนอายุสิบหก แล้วก็ได้ไปกราบท่านพุทธทาสแล้วก็ได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติ เป็นเหมือนกับแรงกระตุ้นเป็นแสงสว่างให้เราเห็นว่าเราจะยึดเส้นทางพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วมันก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้เราต่อยอดมาเรื่อยๆโดยเฉพาะการได้รับฟังคำสอนของท่านที่เราเข้าถึงได้และลึกซึ้งแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติ พอได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่ติชทานก็เหมือนเราได้สืบเนื่อง สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่ท่านพุทธทาสวางไว้ให้เรา
น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่เห็นกลุ่มสตรีเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกงล้อของพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ แล้วก็เคลื่อนต่อไปสู่สังคมในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจให้พรีนเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าแม้ว่าจะเป็นสตรี แต่ก็สามารถที่จะเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาธรรมะได้อย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ช่วยสื่อสารธรรมะให้กับอีกหลายๆคนได้มีความทุกข์น้อยลงค่ะ